ตัวให้เห็นความแตกต่างนะครับ
ราคาไม่เหมือนกันไหมราคา
ราคาเราทำทำให้สองราคาครับ มี สามร้อยห้าสิบ กับ ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ
เป็นนี่ก็เป็นกูรูน้ำผึ้งเลยนะ
ไม่ที่นี่ไหนแพงกว่าแพงกว่ากัน
เอ่อชนิดไหนแพงกว่าเราแยกเป็นรสชาติครับ รสชาติที่กลุ่มที่หายากก็จะมีรสขมหนึ่งรสเย็นสองรสเผ็ดสามแล้วก็เป็นน้ำผึ้งทะเลสี่ครับผม
มันลดขมลดเผ็ดได้
ได้ครับ น้ำผึ้งบ้านเราคือผมก็ตามหาอยู่เรื่อยๆ เพื่อหาความแตกต่างนะครับ อย่างตัวนี้จะเป็นดอกเฉพาะนะครับ เป็นน้ำผึ้งดอกเล็บเหี่ยวนะครับ อันนี้จากลบจากอ่าลพบุรีครับขออนุญาตนะครับ ใช่ต้นเล็บเหี่ยว จะขึ้นตามไหล่เขาอะครับ
เหี่ยวเหรอคะ
ใช่เล็บเหี่ยวครับขออนุญาตครับนี่ครับขออนุญาตนะฮะ
ต้องเลียต้องเลีย
ขออนุญาตนะครับท่านขออนุญาตครับ
กินแบบเป็นกินแบบเป็นไอติมเลยอะ
อันนี้น้ำผึ้งดอกเล็บเหี่ยว
เบนค่ะขอสักหนึ่งนาทีเนาะ
ได้ได้เดี๋ยวผมจะแวบเดียวเลยจะให้แค่สองรสสามรสพอละ
ทิ้งตรงนี้ได้นะครับ
ทิ้งในนี้ได้เลยครับ
ไอ้น้ำผึ้งเขาแช่แช่เย็นเป็นแข็งไหม
ถ้าแช่เย็นก็ตกตะกอนได้ครับ ตกตะกอนตกตะกอนได้ปกติ อันนี้เป็นน้ำผึ้งป่าเมี่ยงครับขออนุญาตนะครับ
แอลกอฮอล์
บอกไม่จำเป็นต้องแช่เย็นเนาะ
ไม่ต้องแช่เย็นครับ อันนี้เป็นรสขมนะครับ แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะให้ชิมรสสุดท้ายก็จะเป็นรสเย็นเลยรสพิเศษขออนุญาตนะครับ
ไม่แช่ก็เย็นนะฮะ
อันนี้หวานขมครับ หวานหอมขม อันนี้หวานอมเปรี้ยวครับขออนุญาตนะครับ
ผมหน่อย
ขออนุญาตนะครับ
แต่กินได้แต่กินแต่กินเล่นได้
ขมจริง
ตัวนี้จะเป็นน้ำผึ้งจากเทือกเขาตะนาวศรีครับ อันนี้ของประจวบจะรสเป็นกลิ่นเมนทอลนะครับ จะเป็นรสเย็นขออนุญาตครับ
เย็น กาตนาวสี
ใช่ครับ เป็นรสพิเศษครับขออนุญาตนะครับ
ตะนาวสี
อันนี้หอม
มีพันกว่าชนิด
พม่า
มีพันกว่าชนิด
ไอตัวน้ำตาล
อันอันนี้ว่าไงนะคะ
ตัวน้ำตาล
ฮะ
ประจวบ
อันนี้จะรสเย็นครับ เป็นกลิ่นเมนทอลครับ สรุปแล้วจริงๆมันคือน้ำผึ้งดอกหมากครับ ใช่ เราหาข้อมูลพยายามหาเชิงลึกให้ครับว่าดอกอะไร แต่ว่าดอกหมากนี่ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับดอกไม้ป่านะครับ มันก็เลยจะได้มิติที่หลากหลาย อันนี้ก็คือเบื้องต้นแบบคร่าวๆน้ำผึ้งไทยอะครับ เพราะว่าผมก็ใช้เวลามันนั้น
ขอรสเผ็ดหน่อย
รสเผ็ดไม่ได้เอามารอบนี้ครับผม
แพงสุดแพงสุด
ทะเลหลายทะเล
โอเค
ทะเล
อ่ะ
มีภาคต่อ ไม่เป็นทะเลทะเล
ทะเลก่อนทะเลก่อน
อ่ะตัวสุดท้ายจบจบ
ทะเลก่อน
เอามีก่อนมีมีจะกินทะเล
ที่ทะเล
ไม่มีใครชิมแล้ว
ตัวนี้เก็บมาแล้วดำเลยนะครับขออนุญาตนะครับกลิ่นจะค่อนข้างแรงนิดนึงครับ ตัวนี้ซอสใส่นมก็เป็น salted caramel จากน้ำผึ้งครับ
ก็ไม่ค่อยเห็นนะครับ